พี่ชื่อบิวนะคะอายรินบุตรดีค่ะ จบปริญญาโท สาขา Fashion and Lifestyle Marketing ที่ Glasgow Caledonian University London ค่ะ หรือว่า GCU London พี่เรียนที่ London Campus แล้วก็ปัจจุบันทำงานเป็นUX Designer ค่ะ จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับแฟชั่น marketing โดยตรงเลย หลักๆ ก็จะมีเป็นการเรียนเกี่ยวกับ Market Trend Market Research หรือว่า Consumer Behavior ค่ะ ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการตลาด แล้วก็เรื่องของลูกค้าว่าในสาขาแฟชั่นเนี่ยเราจะสามารถทำการตลาดยังไงได้บ้างค่ะ ก็ตอนนั้นก็ถือว่ามันเป็นคอร์สที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก นอกจากว่าเราจะได้เรียนด้านแฟชั่นแล้วเนี่ย เรายังได้เรียนเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ด้วย คือมันเป็นแบบว่าการตลาดรวมๆ ถือว่าเป็นคอร์สที่แนะนำมากๆค่ะ น่าจะเป็น transportation อะแล้วก็มันเหมือนแบบว่าการเดินทางมันค่อนข้างง่ายมากเลยอะจะไปไหนจากเหนือไปใต้มันแค่แบบไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะ location ของ GCU London ด้วยมันอยู่แบบว่ากลางเมืองมากๆเลยอะแล้วก็มันอยู่ใน Shoreditch ใช่ไหมคะ คือ Shoreditch มันเป็นที่ที่แบบว่าเหมือนคน hip hip อยู่กัน ก็รู้สึกว่านอกจากว่าเราได้เรียนด้านแฟชั่นแล้วอะผู้คนแถวนั้นมันก็เขาก็ดูfashionable มากๆ ก็คิดว่าเป็น first impression ที่ดีค่ะ คิดถูกนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพี่ได้ scholarship เป็นส่วนลดแล้วเนี่ยก็พอได้ไปถึงแล้วอะเห็นว่าด้านแฟชั่น marketing เนี่ยของมหาลัย GCU London อะค่ะเรียกว่าอยู่ในอันดับแบบว่า top 10 เลยในเฉพาะด้านแฟชั่น marketing อะค่ะแล้วก็ตอนนั้นพี่ก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานอะไรเงี้ยก็ได้ไปถาม HR ในบริษัทที่ไปฝึกงานนะคะว่าเออมหาลัยนี้แบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นมหาลัยที่ ranking ค่อนข้างดีด้านการทำ marketing ในแฟชั่น industry ค่ะก็รู้สึกว่าคิดถูก เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนบันไดหนึ่งที่ทำให้เราก้าวเข้าไปในสู่ในด้านแฟชั่น marketing โดยตรงที่อังกฤษค่ะ